สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมา
วันนี้อะไร วันนี้เราทำไปเยอะแล้ว เมนูต่อไปทอดปลานะคะ
ทอดปลา
อยากทอดหลาย
ปลาใส่ แม่นะ
ปลาขาวสร้อยจะปลาขาวสร้อย
แม่จ๋า
จ้ะ
อันอันนั้นมันจะกระเด็นใส่เราไหม
ก็น่าจะกระเด็นอยู่นะ อะไรเธอ เธออยากทอดไม่ใช่หรอ
อุ้ยเยอะเกินเลย
เดี๋ยวรอให้มันไอ้นี่ก่อน
รอให้มันลอยก่อน
ใช่ไม่ต้องเอาไปจับ เบิ้งคนสิโต๊ะโตอยู่ถ้าเบิ้งเด้อ ซื้อหน่อยค่ะ
ได้ค่ะรอค่ะเจ๊ไปนั่งรอรอ
ไม่นั่งรอเลยเหรอ มีอะไรขายบ้างคะ
มีปลาปลาทอดค่ะ
เธอสิมาตุดมาติดอย่าง ระวัง มันจะตกจับดีๆ กรีดการ์ดอะไรนักหนา มันไม่กระเด็นหรอก มันไม่เหมือนปลาดุก ใช่ ถ้าปลาดุกมันถึงจะกระเด็น แต่เขาจะ
แม่ก็เห็นน้ำมันหน่อยสิ
ซอยกระซอย ซอยกระซอยคักซอยแน่ อย่างว่าละหากินไม่เป็นซื้อกินเอา ก็เอาตัวเล็กตัวน้อยมาขายให้กันกิน
ไม่ เอา
ไม่ได้กินนานแล้วอยากกิน ทอดกรอบ
ปากปากกบ ปากกบ กินนี่สิ
ให้มันกรอบก่อนแล้วค่อยมาพลิกมันอย่าไปทำมัน
จะมาดู
ดูเฉยๆระวังกระเด็นด้วย
ค่ะ มันมีอันตัวดิกๆเลยอ่ะ ดีนะจ๊ะ
เราก็ใช้ไฟแรงเลยด้วยเนาะเราก็ปล่อยให้มัน กรอบไปข้างหนึ่งก่อนแล้วค่อยกลับด้าน เพราะว่า มันตัวเล็กแล้วถ้าเราไปทำบ่อยๆ ถ้าเราไปกลับด้านบ่อยๆนู่นนะนู่นนี่นั่น
มันก็จะไหม้
มันไม่ไหม้หรอกมันจะเละจะเธอ กลับข้างแล้วจ้า เหลืองแล้ว รออีกนิดก็เป็นอันเสร็จพิธีได้ที่ค่ะ ทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทุกคนค่ะ แซ่บเด้อบัดนี้ กินกับซุปบักหมี่บัดที่นี่